ชื่อร้านอะไรครับ มีชื่อร้านไหม
ร้านเนี่ยร้านก๋วยจั๊บเจ๊ไก่
แล้วร้านยายไก่ขายไก่หรือขายอะไร วันนี้เราเดินทางออกจากเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ เพื่อมาเปิดเผยร้านลับในเมืองอรัญที่โลกต้องรู้ เราเลี้ยวเข้าสู่ถนนร่วมใจพัฒนา จากนั้นขับตรงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอบ้านหลังสีเขียวเลี้ยวขวาเข้าไปเลยค่ะ เราจะเจอกับร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นแตนแตนป้าไก่รอเราอยู่แล้ว วันนี้ป้าไก่บอกว่ามาร้านป้าไก่ไม่จุกไม่ให้กลับค่ะ เนี่ยเราจะบอกเลยว่าเป็นก๋วยจั๊บที่จริงใจสุดๆเลย เครื่องเน้นๆ โอ้มีทุกอย่างแบบครบครันหมูกรอบนี่เสียงดังกรอบๆเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องแปลกใจนะ ว่าภาพต่อไปจะเจออะไร มาร้านก๋วยจั๊บแต่มี signature นอกเหนือจากก๋วยจั๊บด้วยนะแตนแตนกะเพราหมูกรอบค่ะ โอ้โห เล่นสั่งกันทั้งโต๊ะเลยอ่ะ แสดงว่าไม่ธรรมดา แบบนี้ต้องไปลองนะคะทุกคน เผ็ดแซ่บอร่อยตามสั่งเลย อยากได้รสแบบไหนบอกป้าไก่ไปเลยค่ะทุกคน ใครยังไม่เคยมาก็ต้องลองแวะเวียนมาชิมกันนะทุกคน เพราะว่าหมูกรอบที่จริงใจอ่ะหายากนะเดี๋ยวเนี้ย แล้วก็ ก๋วยจั๊บที่เครื่องจุกๆเน้นๆแน่นๆ ก็ไม่ได้ว่าจะมีทุกที่นะทุกคน กลัวไม่มีที่ก็โทรมาหาป้าไก่ก่อนได้เลย ไม่งั้นจะหาว่าไม่เตือนโต๊ะเต็มจ้า